องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานตัดมูลกะเลส
นี่อย่าบอกยังไม่จบพลอยถูกถอดออกทุกโปรเจกต์
เลว
ผมซื้อ คอนเซปต์ของคุณพุกกี้นะครับ
บอสไล่พลอยออก
พักก็คือพัก
กูไม่ใช่เบ๊นะเว้ย
ฉันไม่หยุด ไปอินเดียปะ
อินเดีย
อินเดีย
อินเดีย